หญิงสาวคนหนึ่งตกหลุมรักกับแพนด้าแดงที่ดูไร้เดียงสา แต่เมื่อค่ำคืนมาถึงมันกลับกลายร่างเป็นชายหนุ่มปริศนาพร้อมอดีตอันดำมืดที่ไม่มีใครควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว และคืนนี้ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมจะรู้หรือยังว่า เขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ธรรมดา หญิงสาวคนหนึ่งชื่อพิมพ์ เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขา ทุกเช้าจะมีหมอกบางคลุมทั่วบริเวณ เสียงนกร้องกับกลิ่นดินชื้นทำให้ที่นั่นดูสงบ แต่พิมพ์มีความลับที่ไม่เคยบอกใคร ทุกคืนเธอจะแอบเข้าไปในป่า ป่าที่คนในหมู่บ้านห้ามเข้าเด็ดขาด เพราะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาด แต่สำหรับพิมพ์ ที่นั่นคือสถานที่ที่เธอได้พบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรง วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินลึกเข้าไปในป่า เธอเห็นมันอีกครั้ง แพนด้าแดง มันนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดวงตากลมโตมองเธอไม่กระพริบ มันไม่ได้หลบหนี มันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ขนมันหนานุ่มละเอียดราวกับไหม ลมหายใจของมันอุ่นและสม่ำเสมอ พิมพ์รู้สึกเหมือนกำลังสื่อสารกับมันได้โดยไม่ต้องพูด ทุกการเคลื่อนไหวของมันมีจังหวะและความรู้สึก คืนแล้วคืนเล่า พิมพ์มาเจอมันตรงจุดเดิม แต่คืนนั้นไม่เหมือนคืนก่อน ฮ่าฮ่า อากาศเย็นจัด และหมอกหนาทึบจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า เธอรู้สึกแปลกๆในอก เหมือนมีบางอย่างกำลังเปลี่ยนไป ทันใดนั้น เสียงกรอบแกรบดังมาจากพุ่มไม้ข้าง ฮ่าฮ่าแพนด้าแดงหายไป มีเพียงเงาดำสูงใหญ่เดินออกมาแทนที่ พิมพ์ชะงัก ขาของเธอแข็งอยู่กับที่ แสงจันทร์ลอดผ่านต้นไม้ เผยให้เห็นร่างของชายคนหนึ่ง เขาสูง ผิวซีดขาว ดวงตาคู่นั้น เหมือนกับที่เธอเคยเห็นในดวงตาแพนด้าแดง ชายคนนั้นพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก เจ้าไม่กลัวข้าหรือ พิมพ์ไม่ตอบ เธอได้แต่จ้องเขาเขม็ง มือของเขาค่อยๆยื่นมาสัมผัสแก้มเธอ อุณหภูมิร่างกายเขาเย็นเฉียบ แต่ความรู้สึกกลับอบอุ่นอย่างประหลาด หัวใจพิมพ์เต้นแรง มันเป็นเจ้าใช่ไหม เธอพูดเบา ฮ่าฮ่าชายคนนั้นไม่ตอบ เขาแค่พยักหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่าเสียงหัวใจพิมพ์ดังก้องในหู เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แต่แล้ว เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากในคอของเขา แววตานั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่สายตาของคนอีกต่อไป ฟันของเขายาวขึ้น เล็บเริ่มงอกยาว ผิวหนังแผ่ขยายและมีขนสีส้มแดงงอกออกมาอย่างรวดเร็ว พิมพ์กรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่า ร่างนั้นแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นสัตว์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่แพนด้าแดงน่ารักตัวเดิมที่เธอรู้จัก มันตัวใหญ่กว่าที่เคยเห็น ขนยุ่งเหยิง และดวงตาเต็มไปด้วยความกระหายบางอย่าง พิมพ์หายใจถี่ เธอไม่แน่ใจว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร หัวใจของเธอร่ำร้องให้วิ่งหนี แต่ขากลับไม่ขยับ เสียงฝีเท้าหนักๆเริ่มเดินเข้ามาใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า กลิ่นคาวเลือดจางๆลอยมาแต่จมูก เธอหันซ้าย หันขวา แต่ทุกทิศทางเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ บางอย่างในใจบอกว่า คืนนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พิมพ์กลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เสียงหายใจของเธอดังชัดในความเงียบ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ เธอเริ่มถอยหลัง แผ่นหลังชนกับลำต้นไม้เย็นเฉียบ ความรู้สึกเย็นแทรกผ่านผิวจนสั่นสะท้าน สัตว์ร่างนั้นหยุดอยู่ห่างจากเธอไม่กี่ก้าว มันจ้องเธอ ดวงตาแดงฉานคู่นั้น แฝงความลังเลหรือความเศร้า เจ้ากลัวข้าแล้วสินะ เสียงแหบต่ำดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของชายคนนั้น พิมพ์ตัวสั่น แต่ดวงตายังคงจับจ้องเขา เธอกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ไม่เข้าใจ เจ้าคือใครกันแน่ เธอถามเสียงแผ่ว ข้าคือสิ่งที่เจ้าไม่ควรรู้จัก เขากล่าวอย่างเงียบงัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วเขาก็หันหลังให้เธอ เดินช้าๆเข้าไปในหมอกหนา หายไปเหมือนไม่เคยปรากฏ พิมพ์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอีกนาน ลมหายใจยังคงติดขัด ความกลัวผสมกับความสับสนพันกันยุ่งเหยิงในใจ เธอรู้ เธอต้องหาคำตอบ ต้องรู้ให้ได้ว่าชายผู้นั้นคือใคร และเหตุใดเขาจึงแปรเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดในยามค่ำคืน วันต่อมา พิมพ์กลับไปยังป่าอีกครั้ง แม้ในใจยังหวั่นไหว แต่ความอยากรู้รุนแรงกว่าความกลัว เธอเดินลึกเข้าไปกว่าเดิม ลัดเลาะตามลำธาร ผ่านต้นไม้สูงใหญ่ จนพบกับถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนา ข้างในมืดสนิท มีกลิ่นหญ้าแห้งและกลิ่นของสัตว์ปะปนกัน เธอหยิบไฟฉายขึ้น แสงสว่างสาดเข้าไปในถ้ำ เผยให้เห็นผนังที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนประหลาด บางรอยเป็นภาพของแพนด้าแดง บางรอยเป็นภาพครึ่งคนครึ่งสัตว์ ดูคล้ายกับตำนานที่เธอเคยได้ยินตอนเด็ก ผู้ถูกสาปให้มีสองร่าง กลางวันเป็นสัตว์ กลางคืนเป็นมนุษย์ อยู่โดดเดี่ยวจนกว่าจะพบรักแท้ พิมพ์หลับตาลง ความรู้สึกบางอย่างพุ่งเข้าสู่ใจเธอทันที ชายคนนั้น เขาไม่ใช่ปีศาจ เขาคือผู้ต้องคำสาป เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง เธอหันขวับไปทันที เขายืนอยู่ตรงนั้น ในร่างมนุษย์ ภายใต้แสงอ่อนของดวงจันทร์ที่ลอดผ่านต้นไม้ ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะกลับมา เขากล่าวด้วยน้ำเสียงเบา ข้าต้องการรู้ความจริง พิมพ์ตอบ แม้เสียงจะสั่นเล็กน้อย เขาเดินเข้ามาใกล้ ช้า ฮ่าฮ่า ระมัดระวัง ราวกับกลัวจะทำให้เธอหวาดกลัวอีกครั้ง ข้าชื่อเรน ข้าเคยเป็นมนุษย์เต็มตัวเมื่อหลายร้อยปีก่อน พิมพ์เบิกตากว้าง หัวใจเต้นถี่ แต่ข้าถูกสาปเพราะความโลภของข้าเอง ข้าทรยศต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป่าแห่งนี้ปกป้อง เขานั่งลงบนหิน เงยหน้ามองท้องฟ้า โทษของข้าคือการอยู่ระหว่างสองโลก ไม่มีวันเป็นมนุษย์เต็มตัว และไม่ใช่สัตว์อย่างแท้จริง แล้วจะหลุดพ้นได้อย่างไร พิมพ์ถาม มีเพียงรักแท้จากมนุษย์เท่านั้น ที่จะปลดปล่อยข้า เขากล่าวอย่างสิ้นหวัง พิมพ์เงียบไป ความรู้สึกในอกปั่นป่วน หัวใจเธอ ไม่ได้รู้สึกกลัวเขาอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ภาพของร่างสัตว์ดุร้ายในคืนก่อน ยังฝังอยู่ในหัว ถ้าข้ารักเจ้า จะเกิดอะไรขึ้น เขาหันมาสบตาเธอ แววตานั้นเปลี่ยนไปด้วยความจริงใจ และความเศร้า ข้าจะเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่หากไม่ใช่รักแท้ เจ้าจะตกอยู่ในอันตราย คำพูดนั้นเย็นเยียบยิ่งกว่าลมหนาวในป่า พิมพ์รู้ เธอกำลังอยู่ระหว่างเส้นบางๆของความรักและความตาย เธอจะต้องเลือก และการเลือกของเธอ อาจไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกเลย แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร เสียงคำรามลึกจากป่าด้านหลังถ้ำก็ดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของเรน แต่มาจากบางสิ่ง ที่น่ากลัวกว่า เรนลุกพรวด ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีทองเข้มทันที รีบไปจากที่นี่ เขาตะโกน แต่พิมพ์ไม่ขยับ นั่นเสียงอะไร เรนกัดฟันแน่น มันคือเงาแห่งคำสาป มันจะตามล่าทุกคนที่พยายามช่วยข้า ทันใดนั้น เงาดำขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากป่าทึบ ร่างของมันสูงชะลูด ขนสีดำขลับปกคลุมทั่วตัว ใบหน้าเต็มไปด้วยเขี้ยวและดวงตาไร้แวว พิมพ์กรีดร้อง แต่เรนยืนขวางหน้าเธอ อย่าขยับ เขากล่าวก่อนจะเปล่งเสียงคำรามตอบกลับ แสงจันทร์ส่องกระทบเรือนร่างของเขา ร่างกายเริ่มแปรเปลี่ยนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่การกลายร่างธรรมดา ขนของเขาเรืองแสง แสงสีส้มแดงลุกวาบรอบตัว คล้ายเปลวไฟอ่อน ฮ่าฮ่า เรน พิมพ์เรียกชื่อเขาเบา ฮ่าฮ่า น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาหันกลับมามองเธอ ยิ้มเศร้า ฮ่าฮ่า ถ้าเจ้ารักข้าจริง จงพูดตอนนี้ พิมพ์สูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจเธอดังจนแทบได้ยิน ขณะเงาดำนั้นกระโจนเข้ามาใกล้ เธอตะโกนออกไป ข้ารักเจ้าเรน ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกจากปาก แสงจันทร์สว่างจ้าจนป่าแทบลุกเป็นไฟ เสียงคำรามเงียบลงทันที เงาดำนั้นหยุดนิ่ง ร่างมันค่อยๆสลายเป็นผงสีดำปลิวไปในอากาศ พิมพ์ทรุดตัวลง น้ำตาไหลราวกับเขื่อนแตก เธอมองไปที่เรน แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ร่างของเขานอนนิ่ง ไร้การเคลื่อนไหว รอบตัวเต็มไปด้วยกลีบดอกไม้แปลกตา แต่แล้ว ร่างนั้นค่อยๆ ขยับ เรนลืมตาช้า ฮ่าฮ่าในสภาพของมนุษย์เต็มตัว ดวงตาของเขายังคงมีประกายอ่อนโยน ไม่มีรอยขน ไม่มีเขี้ยว ไม่มีคำสาปเขายื่นมือออกมาหาเธอ ตอนนี้ข้าเป็นของเจ้า และเจ้า คือผู้ช่วยข้าพ้นจากพันธนาการนับร้อยปี พิมพ์ยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจเธออบอุ่นกว่าที่เคยรู้สึก แต่ลึกในใจ เธอรู้ดีว่า ตำนาน ยังไม่จบแค่นั้น และบางทีคำสาปอาจไม่ได้หายไปตลอดกาล กลางคืนถัดมา พิมพ์นอนไม่หลับ ภาพเรนในสภาพมนุษย์เต็มตัวยังคงวงเวียนในหัว เสียงคำพูดของเขาดังก้องซ้ำไปมา ข้าเป็นของเจ้า แต่ในความอบอุ่นนั้น กลับมีบางอย่างติดค้างอยู่ในใจเธอ ความเงียบในป่าที่ปกติควรมีเสียงแมลง กลับนิ่งสงัด ไม่ใช่ความสงบ แต่คือความเงียบงันก่อนพายุ พิมพ์ลุกจากเตียง คว้าเสื้อคลุม และเดินออกจากบ้าน สายลมเย็นตีหน้า กลิ่นดินหลังฝนยังอวนในอากาศ แต่เธอรู้ทันทีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เธอมุ่งหน้าไปยังป่า ไม่มีไฟฉาย ไม่มีอาวุธ มีเพียงหัวใจและคำถามมากมาย เมื่อเธอเดินถึงถ้ำของเรน มันว่างเปล่า ไม่มีเขา ไม่มีร่องรอย มีเพียงลวดลายแปลกตาบนผนัง ที่เปลี่ยนไป มีภาพใหม่ เป็นภาพหญิงสาวกำลังกุมมือชายหนุ่มใต้แสงจันทร์ และเบื้องหลัง คือเงาดำขนาดยักษ์ย้ายที่แฝงตัวอยู่ พิมพ์ชะงัก เธอยกมือแต่ภาพนั้นเบา ฮ่าฮ่าปลายนิ้วสัมผัสกับพื้นผนังเย็นเฉียบ เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลังเธอ พิมพ์ เธอหันขวับ เรนยืนอยู่ตรงนั้น แต่ไม่เหมือนเดิม เขาดูอิดโรย สีหน้าเคร่งเครียด ดวงตาของเขา ไม่ใช่สีเดิม มันเป็นสีเทาหม่น ไม่มีประกายชีวิตเหมือนเมื่อวาน เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า พิมพ์ถามด้วยเสียงสั่น เขาเดินเข้ามาใกล้ แต่ไม่กล้าสบตาเธอ เจ้าปลดปล่อยข้าแล้ว แต่คำสาปไม่ได้หายไป พิมพ์ถอยหนึ่งก้าว เธอเริ่มเข้าใจความเงียบในป่า และความรู้สึกเย็นเยียบที่ไม่ยอมจางหาย เงานั้นไม่ได้ถูกทำลาย เขาเอ่ยช้า ฮ่าฮ่า มันแค่เปลี่ยนร่าง มันย้ายเข้ามาในตัวข้า พิมพ์รู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดลง คำพูดนั้นตัดอากาศรอบตัวให้หนาวยะเยือก ทุกคืน เรนพูดต่อ มันจะพยายามควบคุมข้า และถ้าข้าพ่ายแพ้ เจ้าจะตกเป็นเหยื่อของมัน เขาเงยหน้ามองเธอ แววตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว หนีไปจากข้าเถอะพิมพ์ อย่ากลับมาอีก แต่พิมพ์ส่ายหน้า ข้าจะไม่ทิ้งเจ้า แม้เจ้าจะกลายเป็นปีศาจ ข้าก็จะอยู่ตรงนี้ เรนกัดฟัน ร่างกายเริ่มสั่น เส้นเลือดตามคอปูดขึ้นมาอย่างน่ากลัว เขาทรุดลงกับพื้น สองมือขยุ้มหัวแน่น มันเริ่มแล้ว หนีไปตอนนี้ แต่พิมพ์ยังยืนอยู่ที่เดิม หยาดน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอก้าวเข้าไปหาเขา คุกเข่าลง และกอดเขาแน่น เจ้าไม่ต้องต่อสู้อย่างเดียวดายอีกต่อไป เธอกระซิบข้างหูเขา ร่างของเรนสั่นหนักขึ้น เงาดำเริ่มไหลออกจากผิวหนัง เหมือนควันดำที่มีชีวิต มันพันรอบตัวเขา แต่ไม่อาจแตะต้องเธอได้ เมื่อเธอกอดเขาแน่นขึ้น เงานั้นเริ่มหดตัว กรีดร้องอย่างไร้เสียง ราวกับเจ็บปวด จู่ๆร่างของเรนกระตุก แล้วเงาทั้งหมดก็พุ่งออกจากตัวเขา แต่กระจายเหมือนหมึกในน้ำ เงานั้นก่อตัวเป็นรูปร่าง สูง ใหญ่ ดวงตาแดงฉาน มันจ้องพิมพ์คำรามเบา ฮ่าฮ่าแต่ก่อนที่มันจะโจมตี แสงจันทร์เต็มดวงก็ส่องลงมาตรงจุดที่พิมพ์ยืน เงานั้นกรีดร้อง ละลายช้า ฮ่าฮ่าเหมือนโดนเผา มันพยายามหนี แต่ไม่สามารถพ้นรัศมีแสงจันทร์ได้ เรนลุกขึ้น เขายื่นมือไปคว้ามือพิมพ์ และพูดเสียงแน่น เจ้าคือแสงของข้า เมื่อมือทั้งสองสัมผัสกัน แสงจันทร์กระพริบวาบ เสียงป่ากลับมาดังอีกครั้ง แมลงร้อง ใบไม้ไหว กลิ่นหอมของดอกไม้กลางคืนโชยมาปะทะจมูก และเงาดำนั้น สลายหายไปอย่างสมบูรณ์ เรนทรุดลง หายใจหนัก แต่ครั้งนี้ ไม่มีความมืดหลงเหลืออยู่ในตัวเขา พิมพ์ประคองเขาไว้ หัวใจของเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรักคำสาปจบลงแล้วหรือ เธอถามเบา ฮ่าฮ่าเขาพยักหน้า ยิ้มจาง ฮ่าฮ่าข้าเป็นอิสระแล้ว ดวงตาของเขากลับมาเป็นสีน้ำตาลอบอุ่น แววตาที่เต็มไปด้วยชีวิต แต่พิมพ์รู้ดี ว่าเธอเองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากหญิงสาวธรรมดา เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน ไม่ใช่เพราะเธอรักสัตว์ประหลาด แต่เพราะเธอเปลี่ยนสัตว์ประหลาดให้กลับเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในป่าลึกอันเงียบงัน ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่อง เธอกับเขายืนอยู่เคียงข้างกัน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เสียงคำรามในยามค่ำคืน ก็เงียบลงอย่างถาวร ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีร่องรอย มีเพียงภาพวาดโบราณบนผนังถ้ำที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาพ ชายหญิงจับมือกัน ภายใต้แสงจันทร์ และเบื้องหลัง คือท้องฟ้าที่ปลอดโปร่งตลอดกาล คืนหนึ่ง พิมพ์ตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเธอเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เงียบเกินไป ไม่มีเสียงเรนหายใจข้าง ฮ่าฮ่าเตียงเย็นเฉียบ เขาไม่อยู่ พิมพ์ลุกพรวด รีบคว้าเสื้อคลุม แล้วเดินฝ่าความมืดออกไป ลานหน้าบ้านถูกแสงจันทร์อาบไล้ สายลมเย็นพัดโชยผ่าน เหมือนอะไรบางอย่างกำลังซ่อนตัวอยู่ในอากาศ เรน เธอเรียกเสียงเบา ไม่มีคำตอบ แต่เธอกลับได้ยินเสียงคล้ายกระซิบ ดังแผ่วจากทิศทางลำธาร เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ และไม่ใช่สัตว์ มันเหมือนเสียง ที่เคยได้ยินจากในความฝัน พิมพ์ตัดสินใจเดินตามเสียงนั้น แสงจันทร์ลอดผ่านพุ่มไม้ ต้นหญ้าไหวเบาๆใต้ฝ่าเท้า เมื่อเดินมาถึงริมลำธาร เธอก็หยุดทันที ร่างของเรนยืนอยู่กลางน้ำ เปลือยเปล่า แหงนหน้ามองท้องฟ้า ดวงตาเป็นสีดำสนิท เรน พิมพ์เรียกอีกครั้ง หัวใจเธอเหมือนถูกบีบรัด เขาหันมาช้า ฮ่าฮ่าไม่ใช่เรนที่เธอรู้จัก ใบหน้าของเขาเรียบเฉย ดวงตาว่างเปล่า เหมือนไม่มีชีวิต แล้วเขาก็พูด เสียงไม่ใช่ของเขา แต่มันคือเสียงของเงาดำที่หายไป เจ้าคิดว่าคำสาปนั้นถูกทำลายแล้ว พิมพ์ก้าวถอย ขาเธอสั่น เธอไม่กล้ากระพริบตา รักแท้ไม่อาจลบสิ่งที่ฝังรากมานานนับศตวรรษ มันแค่ซ่อนตัว ในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจ เรนเริ่มเดินเข้าหาเธอ น้ำกระเซ็นรอบตัวเขา แสงจันทร์สะท้อนเงาสองชั้น ร่างของเขา และเงามืดอีกตัว ที่ใหญ่กว่า ข้าจะกลับมา ในตัวเขา ในความฝันของเจ้า ในทุกช่วงเวลาที่เจ้าหวั่นไหว แล้วเรนก็ล้มลง ไร้สติ เงานั้นหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ พิมพ์วิ่งเข้าไปหาเขา ประคองร่างอ่อนปวกเปียกขึ้น เขาหายใจเฮือก ลืมตาช้า ฮ่าฮ่าข้าเกิดอะไรขึ้น เสียงเขาเต็มไปด้วยความสับสน เธอไม่ตอบ เพียงแค่มองเขา น้ำตาไหลเงียบ ฮ่าฮ่าหลายสัปดาห์ผ่านไป เรนกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ทุกคืน เขาจะฝันถึงป่าที่ไม่มีจุดสิ้นสุด มีเสียงเรียกจากต้นไม้ เสียงกระซิบจากน้ำ เขาเริ่มวาดภาพ ภาพที่เขาไม่เคยเห็น แต่รู้สึกว่ามันจริง ทุกภาพ มีเงาดำแฝงอยู่ในมุมหนึ่ง จ้องเขาด้วยดวงตาสีแดง พิมพ์พยายามเข้มแข็ง เธออยู่เคียงข้างเขาทุกคืน แต่ก็รู้ เงานั้นยังไม่จากไป มันไม่ใช่คำสาป แต่มันคือสิ่งมีชีวิต สิ่งที่ผูกพันกับเรนด้วยอดีตการที่ลึกเกินความเข้าใจ คืนหนึ่ง เรนสะดุ้งตื่น เหงื่อเปียกชุ่ม เขาได้ยินเสียงจากใต้บ้าน เสียงขูดกับไม้ เบาแต่ถี่ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเขาหยิบมีดสั้น เดินลงไปอย่างเงียบเชียบ ใต้บ้านว่างเปล่า แต่ตรงพื้นไม้ มีอักษรบางอย่างถูกขีดไว้ พิมพ์ตามลงมา เมื่อเห็นสิ่งนั้นเธอหน้าซีด มันเป็นภาษาโบราณ ภาษาเดียวกับในถ้ำ เธอหยิบหนังสือเก่าออกมา เปรียบเทียบลวดลาย มันแปลว่า ผู้ที่ถูกเรียกกลับมา เงาไม่เคยหายไป มันแค่กำลังรอ และตอนนี้ มันพร้อมจะกลับมาอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองเรน เขาก็จ้องตาเธอเช่นกัน ไม่มีคำพูด มีเพียงความเข้าใจ ครั้งนี้ จะไม่มีการหนี จะไม่มีการร้องไห้เพราะความกลัว พวกเขาจะเผชิญกับมัน ด้วยกัน ไม่ว่าเงานั้นคืออะไร ไม่ว่าจะมาจากอดีตหรืออนาคต เพราะความรักของเธอ ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ปลดปล่อยคำสาป แต่มันคือเกราะที่ไม่มีเงาใดทำลายได้อีก คืนนั้น ไม่มีใครนอนหลับ พิมพ์นั่งข้างเรน จับมือเขาแน่น เหมือนกลัวว่าหากปล่อย เขาจะหายไปอีกครั้ง เรนเงียบ มองออกไปยังความมืดนอกหน้าต่าง สายลมพัดต้นไม้ไหว ราวกับป่ากำลังหายใจ เจ้ากลัวหรือไม่ เขาถามเบา ฮ่าฮ่าพิมพ์ส่ายหน้า ข้าไม่กลัวเงา ข้ากลัวการสูญเสียเจ้าอีกครั้ง เรนยิ้มเศร้า เขายกมือของเธอขึ้นแนบแก้ม อุ่นและสั่นเล็กน้อย ข้าก็กลัวเช่นกัน เช้าวันต่อมา พวกเขาเดินทางกลับไปยังถ้ำอีกครั้ง อากาศหนาวเย็นผิดฤดู มีหมอกบางปกคลุมปากถ้ำ เมื่อเข้าไปด้านใน ภาพวาดบนผนังเปลี่ยนไปอีกครั้ง รูปชายหญิงที่เคยจับมือกัน ตอนนี้มือข้างหนึ่งของชาย เริ่มมีเงาดำไหลออกมา เหมือนถูกบางอย่างดูดกลืน พิมพ์จ้องภาพนั้น หัวใจเธอเต้นรัว ข้ามีวิธีหนึ่ง เธอพูดช้า ฮ่าฮ่า มันอาจเสี่ยง แต่ข้าคิดว่า เราต้องย้อนกลับไปยังที่ที่คำสาปเริ่มต้น เรนเงยหน้ามอง เจ้าหมายถึงต้นไม้ต้องสาป เธอพยักหน้า ที่นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง และอาจเป็นจุดจบได้เช่นกัน พวกเขาใช้เวลาทั้งวันตามหา ในที่สุด ก็พบมันอยู่กลางป่าลึก ต้นไม้ขนาดใหญ่ เปลือกดำสนิท ไม่มีใบแม้แต่ใบเดียว รอบลำต้น มีรอยข่วน ร่องรอยเหมือนมนุษย์พยายามปีนหนี แต่ไม่มีใครหนีได้ เมื่อทั้งสองเข้าใกล้ ลมก็หยุดพัด โลกเหมือนหยุดนิ่ง เรนเดินไปแตะลำต้น ทันใดนั้น แสงวาบก็พุ่งออกมา แรงจนพิมพ์ต้องหลับตา เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เรนหายไป เธอกรีดร้อง เรียกชื่อเขา แต่มันเงียบ รอบตัวกลายเป็นความมืด ไม่มีป่า ไม่มีแสง ไม่มีแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเอง จากนั้น เสียงกระซิบก็มาอีกครั้ง เขาเลือกแล้ว เจ้าจะเลือกตามหรือจะลืมเขาเสีย พิมพ์ยืนนิ่ง หัวใจเธอสั่น แต่แล้วเธอก็ตอบ ข้าเลือกจะเดินไปกับเขา แม้ต้องลงนรก ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าแตกออก เธอร่วงลงสู่ความมืด และตื่นขึ้นในที่ที่ไม่คุ้นเคย ตรงหน้าคือชายหนุ่ม ยืนอยู่ใต้ต้นไม้สีขาว เรน แต่ดวงตาเขาเปลี่ยนไปอีกครั้ง สว่าง ไม่มีเงา เขายื่นมือมาให้เธอ เจ้าช่วยข้าอีกครั้ง พิมพ์รีบคว้ามือนั้น และทันใด โลกก็สั่นสะเทือน เสียงคำรามดังก้องไปทั่ว พื้นดินแตกร้าว เงาดำตนเดิมผุดขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันไม่ได้เผชิญกับมนุษย์ธรรมดา เรนและพิมพ์ ยืนเคียงกัน ภายในมือของเธอมีแสงสีทองอบอุ่น แสงที่ออกมาจากหัวใจของเธอเอง เงานั้นพุ่งเข้าใส่พวกเขา แต่โดนแสงนั้นผลักกลับ ทีละน้อย ทีละน้อย จนสลายไปกับอากาศ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ต้นไม้ขาวเปล่งแสง ก่อนจะเปลี่ยนสีอย่างช้า ฮ่าฮ่า เป็นเขียว สดใส เรนทรุดตัวลง พิมพ์ประคองเขาไว้ เขาหลับตา ยิ้ม ข้าไม่รู้ว่าข้านั้นเป็นใครมาก่อน แต่ตอนนี้ ข้ารู้ว่าเจ้าคือเหตุผลที่ข้ารอด เมื่อทั้งสองตื่นขึ้นอีกครั้ง พวกเขาอยู่ใต้ต้นไม้กลางป่าตามเดิม แต่รอบตัวมีดอกไม้เบ่งบาน นกเริ่มส่งเสียงร้อง และในอากาศ ไม่มีเงาใดหลงเหลืออีก พิมพ์พิงเรน เธอยิ้ม ดวงตาเปล่งประกาย เจ้ารู้ไหม เธอกระซิบ ตั้งแต่แรกข้าก็ไม่ได้กลัวเจ้าหรอก เรนหัวเราะ ข้ากลัวเจ้าต่างหาก เพราะข้ารู้ ว่าหากข้ารักเจ้า ข้าจะไม่มีวันปล่อยเจ้าไปได้เลย และเขาก็ไม่เคยปล่อยเธอไปจริง ฮ่าฮ่าแม้วันเวลาจะผ่าน แม้เงาจะเคยหวนกลับมา แต่พวกเขารู้ว่า ไม่มีอะไรแข็งแกร่งกว่าใจสองดวง ที่เลือกจะยืนอยู่ข้างกัน แม้ในยามที่โลกทั้งใบดับแสงลง หลายเดือนผ่านไป หมอกในป่าก็เริ่มจาง ต้นไม้ผลิใบใหม่ เสียงนกเสียงแมลงเริ่มกลับมา เรนไม่ใช่แพนด้าแดงอีกต่อไป เขาไม่ได้ต้องรอให้ค่ำคืนมาเพื่อเป็นมนุษย์ เขาเลือกเป็นมนุษย์อย่างถาวร คำสาปสลาย เมื่อหัวใจของเขาเลือกพิมพ์ เหนือสิ่งอื่นใดในโลก พิมพ์ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านใกล้ชายป่า เธอกับเรนสร้างบ้านไม้เล็กๆท่ามกลางต้นซากุระป่า ที่นั่นเงียบ สงบ และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บางวันเธอจะเห็นเขายิ้มกลางแสงแดด เดินไปกับตะกร้าหญ้าแห้ง และนกตัวเล็กจะบินเกาะไหล่เขาอย่างเป็นมิตร ไม่มีใครเชื่อว่า เขาเคยเป็นสัตว์ต้องคำสาป ไม่มีใครรู้ว่า ในอดีตเขาเคยฆ่าเพื่อเอาชีวิตรอด แต่เธอรู้ เธอเห็น และเธอให้อภัย วันหนึ่ง ขณะพิมพ์ยืนรดน้ำดอกไม้ เรนเดินเข้ามาข้างหลัง วางมือเบาๆบนบ่าของเธอ ข้าฝันถึงภาพหนึ่ง เขาพูดเบา ฮ่าฮ่า เจ้าถือดอกไม้สีแดงแล้วหัวเราะ เธอยิ้ม นั่นไม่ใช่ความฝัน มันเป็นอนาคตของเรา ค่ำคืนนั้น แสงจันทร์เต็มดวง สาดส่องลงบนบ้านไม้ เรนไม่ได้กลายร่างอีก เขายังคงเป็นมนุษย์ มือยังจับมือของพิมพ์แน่น ดวงตาของเขา ไม่มีเงาอีกต่อไป พิมพ์มองเขานิ่ง ฮ่าฮ่าก่อนจะพูดว่า เจ้ารู้ไหมความรักไม่ใช่สิ่งที่จะเปลี่ยนโลกได้ แต่มันคือสิ่งเดียวที่กล้าท้าทายโชคชะตา และเขาตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ข้ารอดเพราะข้าเจอเจ้า พวกเขานั่งเคียงกัน ท่ามกลางเสียงลมที่พัดเบา ภายใต้ท้องฟ้ากว้างที่ไร้เงา และคำสาปที่ไม่มีวันกลับมาอีก จบบริบูรณ์ ตอนจบจริงแบบสมบูรณ์เชื่อมต่อเนื้อหาและอารมณ์ทุกอย่างอย่างลงตัว